ครับนี่ไอ้
เอาเลย
นี่ผมขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่เป็นปลาอะไรครับนี่
ปลากูแล
ไอปลากูได้กินดิบๆสดๆใช่ไหมครับนี่
ปลากูแลขั้นปลากูแลดิบ
โอ้
จิ้มพริกเกลือ
ทีนี้
กินดิบได้กินดิบ
โอ้ผมขอถ่าย
แต่เจ็บหน้า
ต้มกิน
ผม
ดูเลย
ทอดได้ได้หลายอย่าง
ขอถ่ายคลิปโอ้โหปลากูแลดิโอ้โห กินสดๆเลย จะให้ผมลองกินด้วยเหรอ
กินแล้วไม่ต้องไปหาเก๊กฮวงเก๊กฮวย
เอาลองดู
จะอ๋อจะให้ผมลองด้วยเอาลองก็
อร่อย
ลองดูจิ้มนะ
ลองเอา
ลองกินดูทีนึงลองกินดูเขา
ลอง
จะ
ไม่ว่าลองกิน
โอ้โ
ติดใจ
นะ
ห
จิ้มแล้วอ่ะ กินจะติดใจ
อืม อืม อืม
เป็นไง
โอ้สุดยอดสุดยอด
เป็นไง
ครับสุดยอดขอบคุณมาก
เนี่ยเขาเรียกเนี่ย
อืมนี่
ฉันกินกันสองคนเต็มชามน้ำน่ะ
ทำสดสด ทำสดสดๆกินสดสดๆ โอ้โห ตอนนี้เป็นปลากุเรียที่นี่ที่เป็นไอเป็นหาดส่วนหนึ่งของบางแสนเนาะที่นี่เนาะ
นี่ก็เรียกบางแสนล่าง
เป็นหาด เออเขาเรียกว่าบางแสนล่างเป็นเขตเทศบาลไอแสนสุขเนาะ
บางแสนล่าง ยกเขตเทศบาลแสนสุขเหมือนกัน
เออ
พอหลุดไปนี่ตรงนั้นเป็นวงเวียนอ่ะ
จากนะจ๊ะ
เขาเรียกตรงนั้นบางแสน
อืม อ๋อก็คือบางแสนหมดละแถวนี้นะแต่ว่าจะเป็นบางแสนล่างตรงนี้ใช่ไหม
บางแสนล่าง
โอ้
นู้นเป็นหาดบางแสนนู้นอ่ะมันมีหาด ตรงนี้มันมีหาดเขามีกำแพงกั้นเนี่ย
อ๋อ ครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับมีโอกาสก็จะไอพาครอบครัวมาเที่ยวส่วนตัวคุณยายครับเดี๋ยวผมจะซื้อด้วยอยู่อันนี้เรียกว่าอะไรนี่
เออซื้อไปทานที่เนี่ย
ไงมันอะไรมันคืออะไร
ขนมจาก
ขนมจากใส่มะพร้าวอ่อน
เออขนมจาก
ช่วยยายแกซื้อหน่อยนะ
เออผมจะช่วยคุณยายอยู่คุณยายขายมานานแล้วบอก
ถุงละ100เดียวเองเนี่ย
ขายมากี่ปีแล้วอยู่นี่
โอ้ขายมาตั้งยังไม่มีใครทำ
ตั้ง ตั้งแต่เป็นสาวคุณบ่
ตั้งแต่เด็กๆ
<laughs> โอ้คุณยาย
ยังไม่มีใครทำแต่ก่อนใช้ใบมะพร้าวแบบนี้ใช้ใบจากแล้ว
คุณยายเกิดที่นี่ อ๋อเป็นคนที่นี่
บ้านเกิด
อายุกี่ปีแล้วคุณยาย
75
โอ้ยังแข็งแรงจำขายของได้เฉยทำเองใช่ไหมคุณยาย
ทำเอง
โอเคครับผมจะช่วยไอ้มันไอ้ ห่อเท่าไหร่นะ
เนี่ยอย่างเงี้ย100
ถุงเท่าไหร่ โอเคครับผมจะช่วยถุงหนึ่งนะคุณยายนะ
ซื้อของ ยายไปเลย
อ่า ตอนนี้ก็คุณป้าทีนี้ก็ขอบคุณผมได้ชิมอันนี้ไหมนี่ปลากูแลดิบไหม
คนโบราณก็จะขายแบบเนี้ย
อืม
ยาโดบยังสู้ไม่ได้นะ
เหรอครับมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเหรอ
แต่ฉันกินไงก็ไม่ขึ้นหรอกเพราะฉันแก่แล้ว 70 กว่าแล้ว
เออ เอาผมเรียกคุณป้าผมเรียกใหม่งั้นเหรอคุณยายตัวนอกผม นึกว่ายังไม่แก่เท่าไหร่เนาะกินปลาดิบนี่บอกมันก็เลยดูผิวพรรณยังดีไม่แก่นะ
73 แล้ว
คนแถวนี้กินปลาดิบมั่งปลาสุกมั่งปลาดิบก็อร่อยนะที่จะเกลือ
73 โอ้ย เอ้ยคุณยายเหมือนกัน ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ เออครับก็ผมก็จะช่วยอุดหนุนนี่แผงนี้ทั้งแผงเลย อันนี้เป็นปลาหมึกเนื้อบ่ไอ้ใหญ่ๆเนี่ยปลาหมึกเนื้ออันเล็กปลาหมึกอะไรปลาหมึกไข่บ่มันมีไข่
ไข่ค่ะหมึกไข่นะคะไข่สดๆเลยจ้ะน้องดูได้เลย
อ่า ครับ อันนี้นี่ไอ้เจ้าของร้านนี่เรียกว่าอะไรเนาะเป็นเจ๊เป็นป้าอะไรเนาะก็ไม่รู้ ป้าเพชรเหรอ อ๋อนี่แผงของเพื่อนก็รวมกันผมซื้อมาตั้งแต่แผงโน้นครับเป็นไอ้ปลาอะไร ผม
ปลากุแล
ปลากูแลที่กินดิบไปแล้วตะกี้นี่
ปลา แด ปลากระพงปลาแดง
แล้วก็มาอุดหนุนไอ้ปลาหมึกเนื้อปลาหมึกไอ้ตัวละ130
แค็มไว้
บาท ขึ้นมาจากนี่สดๆเลยเนาะนี่
สดๆเลยค่ะ
เป็น ไอปลาจากหาดบางแสน
อ้าวชิมอีก
ให้พี่ชิมเลยกินกับ
ชิมเลย
เอา
ซื้อเบียร์มาสักขวด
เฮ้ยเอาเลย
เอาเลยค่ะพี่
เอาไอหันมาให้ผมไอหันหน้ากล้องมันถ่ายผมหน่อย
ทำไงอ่ะ
หมุนกลับมาไอหมุนกลับมาให้เห็นหน้าผมจะชิมปลากุเรดิบลองดู เพราะว่าผมอุดหนุน
หันหน้าให้กงเขา
เนี่ย
เห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นปลากุเรดิบนะครับนี่
ปลากระดาดิบนะเขากำลังกินดู
ครับ โชว์โชว์
สุดยอด
ยกหัวแม่มือ
ครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ้าวคืน
ฉันซื้อน้ำจิ้มใส่ไปให้20 บาทนะเดี๋ยวคิดตังค์กับเขานะน้ำจิ้มเนี่ยเอาไหม
เอา
เออใส่ไปเลยไม่ต้องไปตาม
จัดไปจัดไปให้ครบ
ไปถึงนี่
อันนี้น้ำจิ้มน้ำมะนาว
อร่อยอร่อยจิ้มอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มผมก็จะไปจากนี่แหละ
เออ
ผมจะพิสูจน์ว่าไปถึงอุดรมันจะยังกินได้ไหมทดสอบ
ได้รับประกันรับประกัน
รับรองค่ะรับรองพี่
เขา คาดมาให้อย่างดีเลย
เดี๋ยว จดเบอร์ไปแล้วเวลาเนี้ยโทรมาบอกว่า
โทรมาเลย
มีเบอร์น่ะ
จะโทรมาแจ้งเดี๋ยวผมจะถ่ายเอาไว้นี่ผมถ่ายไว้
082 0827162105
ครับนี่ ถ่ายไว้
กินแล้วจะไปเดือดร้อนแม่บ้านเขาเปล่าเนี่ย
ถ้ากินไม่ได้โทรกลับมาหรือว่ากินได้ก็โทรมาแจ้ง
กินได้สิคะอะไรคะน้อง
มีหนังสือพิมพ์ไหม
ไปถึงบ้านแล้วก็อุ่นนะ
ขายของ
มีหนังสือพิมพ์ไหม
ฮะ เอาอะไรดีกับข้างนะ
เนี่ยมีหนังสือพิมพ์เปล่า
เดี๋ยวผมจะจ่ายทีเดียวยายเดี๋ยวรวมกัน
เดี๋ยวไป
เนี่ย
ถึงแล้วยังไม่เป็นไรเลยนะรับประกัน
เอาอันนั้นปลาหมึกจะไม่เอาลงนั่นน่ะเออเอารอปลาหมึกด้วย
จากนะจ๊ะ
แข็งเต็มอ่ะเอาไปได้เลยนะ
มันพอแทรกลงได้ไหม
นี่เดี๋ยวจะบอกให้ในแช่นะไปไกลไหม
ไอ้นี่ไม่ไกล
อุดรอุดร
หุย
ไม่ไกล
ตัวใหญ่ไม่ไกล
นี่
อุดรเดี๋ยวต้อง พอน้ำแข็งมันหมดนะต้องเอาถุงขึ้น
อ๋อเพิ่มน้ำแข็ง
เอาเทน้ำทิ้งให้เรียม
อ๋อเพิ่ม
แล้ว ทำแบบเนี้ยเป็นชั้นๆสองชั้นกันนะ เอาหนังสือพิมพ์ โปะบนที
อันนั้นเอาพอใส่ได้ไหมน่ะใส่ยัง
ได้
ได้เจาะจิ้มเขาหน่อย
เอา
มือ
น้ำจิ้มมันต้องแช่
เขาไม่เข้าไปมือเขาไปจิ้มนะ
250
น้ำจิ้มมันต้องแช่
250
ใส่ไปไปเขาฝัง
เอาใส่เลยไม่
น้ำจิ้มมันต้องแช่นะ
ไปเขาอ่ะ
250
ฝังเลย
เขาฝังไปเลย
ใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
มันเขากินเลยไม่ใช่เหรอ
มือเขากินเลย
05ทูนยืนอยู่เนี่ย
ครับ รับประกัน